ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปนะครับ ผมมื้อนี้อยู่กับช่องถนอมซาวลำวงย้อนยุคนะครับ มื้อนี้มาสร้าง
เตรียมซีนเราบอกค่ะ
เวทีครับ
ขอบคุณอาจารย์ติ๊งนิ่งนะคะ ขอบคุณอาจารย์ต๊อกขอบคุณอาจารย์อาทิตย์ด้วยนะคะ
ทำบันไดครับบันไดเวที
ข้างตาข้างตา
รุ่นนี้ไม่มีตลับเมตรครับ กะอย่างเดียว
ลองกันลองกันลองนะคะ
เวทีโปรบิ๊กนะครับ
พี่น้องทางบ้านเฮาก่อน
สนใจจ้างได้ครับผมราคาบ่แพง
สนับสนุน ทีมทอมสัน
ตาเชื่อมรัดตาเชื่อม
เชื่อมบันไดเวทีครับ
ยามฝนตก
สร้างเชื่อมเล็กรับตาเชื่อมก็ได้
น้องได้ยืนตา เป็นแต่จึงหนาวคักแต่น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่ละโตน้องบ่
เฮ็ดบันไดเวที
เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอ เดี๋ยวบางคนห้องเสียงจวดเกิดบังไฟแสน
รถเวทีนะครับนี่
น้องได้ยืนคอแง
ขนสุด
เด็กบางแผ่นปืนอ้อนขี่มา
แปดคูณแปดไปได้ครับ
มันเสือบ่ได้สาผู้สาวถ้อยคำว่าจาฟังแต่น้ำตาหาบ่สัญญาทั้งโลกเธอ
ไปกับกลางปีกเป็นเวทีได้พร้อม ง่ายๆครับผม แต่ว่าบ่เน้นบ่เน้นจ้างนะครับ
จ้า
ถูกใจจั่งไปนะครับงานนี้
แกยังไป
ถูกใจจั่งไป
ค่าตัวเบาก็ได้
ค่าตัวบ่ก็ได้
เสียงดัง